หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้การเดินทางของเราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ค่ะ พบกับตามใจปองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กัน ขณะนี้เวลาประมาณทุ่มสิบห้านาที รอบนี้เราเดินทางด้วยรถทัวร์นะคะ ของสมบัติทัวร์ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่กันที่เชียงใหม่
ก็เช่นเดิมแบบที่เคยบอก เมื่อใจมาเราก็แค่พาตัวเองไป ครั้งนี้เราใช้เวลาแพลนแค่สามชั่วโมงก่อนเดินทาง ด้วยจุดหมายที่ว่าเราอยากไปที่สันป่าเกี๊ยะ ก็ด้วยความที่เราอ่ะรู้ตัวช้านี่แหละ มันเลยทำให้รถไฟทุกขบวนอ่ะเต็มหมดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเดินทางแต่อย่างใด ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราเลือกการเดินทางไปกับสมบัติทัวร์ค่ะ วิธีการจองก็ไม่ยากนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสมบัติทัวร์ เลือกการเดินทางแบบเที่ยวเดียวหรือว่าไปกลับ อย่างของเราเนี่ยเลือกจังหวัดต้นทางเป็นกรุงเทพนะคะ จุดจอดที่เราสะดวกก็คือหมอชิด ส่วนจังหวัดปลายทางก็คือเชียงใหม่ แล้วก็เลือกเชียงใหม่นะคะ ถ้าเกิดเราจะไปสันป่าเกียนะคะ เพราะว่าจุดจอดนั้นน่ะจะไปจอดที่อาเขตค่ะ นั้นก็เลือกวันที่เดินทางไปนะคะ หากใครเลือกแบบไปกลับก็เลือกวันไปและวันกลับให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็มาเลือกจำนวนที่นั่งค่ะ จากนั้นกดค้นหานะคะ จากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะนำเรามาที่รายการแสดงแบบเที่ยวรถนะคะ ซึ่งแต่ละแบบแต่ละรูปแบบมันต่างกันนะคะ ตั้งแต่เวลาการเดินทาง เอ่อ ประเภทรถ รูปแบบรถนะคะ จำนวนที่นั่งแต่ละคันเนี่ยก็จะต่างกัน ราคาก็จะต่างกันไปค่ะ ซึ่งการเลือกรายการนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ อย่างของเราเนี่ยเราต้องการที่จะไปถึงเชียงใหม่ตอนประมาณช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็จะมีส่วนของในเรื่องของงบประมาณในการเดินทางนะคะ ของแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันไป สำหรับเราเนี่ยด้วยความที่มีเงื่อนไขในระยะเวลาเท่านี้ แล้วก็งบประมาณเท่านี้นะคะ เราจึงลงตัวที่มหนึ่งพอค่ะ
ตั๋วตาแบบนี้ ชานชาลาห้าสิบเจ็ด จึ๊ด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 จ้า ข้างในมีเซเว่น
ขณะนี้เราสองคนได้ขึ้นมาบนรถทัวร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อหาที่นั่งเจอ เรา ก็ลองเหยียดขากันสุดกำลัง เพื่อทดสอบว่าระยะเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าๆก่อนที่เราจะไปถึงเชียงใหม่ มันจะเมื่อยหรือทรมานแค่ไหน ผลสรุปออกมาก็คือนั่งสบายมากเลยค่ะ
ศีรษะของท่าน ห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์และทางออกฉุกเฉินในทางด้านหลังของรถ บริการสมบัติทัวร์เที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหารที่ร้านครัวต้นกำแพง จังหวัดกำแพงเพชรรถจะจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีพร้อมกับผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถ
สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนจะได้รับ
ขนมปัง
นอกเหนือจากน้ำดื่มคนละหนึ่งขวด และผ้าห่มคนละหนึ่งผืน นั่นก็คือขนมปังและก็ขนมขบเคี้ยวค่ะ และตั๋วโดยสารสามารถนำมาแลกอาหารได้ที่จุดพักรถด้วยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เราสองคนได้เดินทางมาถึงที่สถานีอาเขตจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สถานีเขาจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ มีค่าบริการ สาม บาทต่อคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินมาที่จุดจอดรถนะคะ
นี่เหรอ
ที่เราได้เช่ารถไว้เนี่ย ทางร้านไบกี้นะคะ เขาได้เอามาจอดฝากไว้ที่ตรงหน้าสถานีอาเขตตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่นะคะ ก็มาเช่ารถกับร้านไบกี้ได้นะคะ เราเช่าทุกครั้งที่เราเดินทางมาค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราเช่าเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ ค่าเช่าจะอยู่ที่วันละสามร้อย
รถโอเคปะ
บาทค่ะ ก็หากใครเดินทางมาเชียงใหม่ด้วยรถไฟหรือว่ารถทัวร์นะคะ สามารถแจ้งให้ทางร้านนำไปฝากจอดใกล้บริเวณสถานีรถไฟหรือว่าสถานีอาเขตได้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังหาที่ไปก่อนที่จะขึ้นไปที่สันป่าเกียค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงประมาณ เอ่อ หกโมงสี่สิบ จะขึ้นไปเลยก็จะเช้าเกิน เดี๋ยวหาที่แวะกัน โอเค
ก็ก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำมันแล้วก็ตรวจเช็คลมยางให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานที่สุดค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ที่แวะพักแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ร้านครัวตายายข้างแดนเทวดาค่ะ เป็นร้านที่เราเคยมาทานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตากับยายน่ารักมาก แล้วก็อาหารราคาไม่แพงนะคะ รสชาติดีด้วย หากใครผ่านมาเส้นทางนี้หรือว่ามาแวะเที่ยวที่แดนเทวดานะคะ สามารถมาฝากท้องที่ร้านตากับยายได้เลยนะคะ
ที่ร้านตายายอยู่ตรงเออแดนเทวดานะคะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู
นี่ เครื่องเคียง เมนูก็ราคา เมื่อเราทานข้าวเช้าที่ร้านตากับยายเสร็จแล้ว เราก็เดินมาที่แดนเทวดา ซึ่งอยู่ข้างๆร้านตากับยายเลย ที่แดนเทวดาเนี่ยก็จะมีคาเฟ่แล้วก็น้ำตกจำลองรวมถึงธรรมชาติสวนดอกไม้ที่สวยงามมากนะคะ ถ้าเกิดใครมาแนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ทุกคนจะได้มุมถ่ายรูปที่เยอะมากๆ
เย็นเย็นตอนอุณหภูมิตอนเที่ยงนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่องศา
จากนี้ให้เราปักหมุดไปที่วัดจอมคีรีใน Google Map แนะนำให้ปักมาที่วัดจอมคีรีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน <laughs> เพราะจากการที่เราศึกษาแล้วก็อ่านรีวิวจากคนที่เคยมา คนที่ปักหมุดไปที่ศูนย์วิจัยเกษตรมชเลยเนี่ย ทางค่อนข้างหฤโหดเลยทีเดียว
จอม อือ อ่า อ่า นี่นะคะ ดูดู อ่า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น เอ่อ ที่พักที่สันป่าเกียนะคะ เป็นของศูนย์วิจัยเกษตรของมช สันป่าเกีย เราเข้ามาทางวัดจอมคีรีนะคะ ตอนนี้เข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลละ เหลือตรงไปอีกสองร้อยห้าสิบเมตร ทางก็จะเป็นตอนนี้เริ่มต้นก็จะยังเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงจะโหดตามที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่ามาทางนี้จะทางดีกว่าอีกทางหนึ่งนะ นี่ อันนั้นคือดอยหลวงเชียงดาวนะคะ เรามาด้วย Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ วันนี้นะคะ เติมน้ำมันไปหนึ่งครั้งประมาณเต็มถังตอนที่ออกมาจาก เออ
ไหนเนี่ยทางไหน
เอา เอาละ เอาละ ทาง ถ้าไม่ไหวจอดให้ฉันเดินนะ
ได้ครับ
ทางดีอยู่ ทางดีอยู่
ต้องลงท่าทะเบียนเหรอ
มีเจ้าหน้าที่เขาเรียกให้ลงทะเบียนนะคะ ก่อนเข้าพื้นที่ค่ะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร แจ้งว่ามาที่เอ่อศูนย์วิจัยเกษตรมชสันป่าเกียนะคะ โอ้ มันฝุ่น
ฝุ่นอย่างเดียวไม่มีอะไร
ร้านคนเมื่อกี้เขามา
เข้าไปยี่สิบโล
เข้าไปกี่โลนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ เข้าไปยี่สิบโล ตอนนี้รถเริ่มส่งเสียงแล้วครับ ดีที่เขาทำทาง อันนี้ ถ้าเกิดเป็นแบบลุยดินแดนไอ้ดินแดงอะ
เดี๋ยวก็ลุย
เหรอ มันจะมีลุยใช่ไหมก่อนเข้าพื้นที่อันนั้นแน่เลยหนึ่งกิโลสุดท้ายก่อนที่จะเข้าลานกลางเต็นท์
อืม
ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ถ้าไม่เปียกฝนก็ยังโอเค
สู้ดิครับ ใครมางดใส่กางเกงขาวมานะคะ ถ้าหน้าฝนมานี่ไม่ต้องพูดถึง ห้ามเด็ดขาด ถ้าไม่อยากแบบเป็นผู้ประสบภัยดูทาง เออ โอ้ พิสูจน์ให้โลกรู้ว่าเวฟขึ้นได้ทุกที่บอก
เวฟปีศาจเรียกเวฟปีศาจ กั้นหายใจไว้
นี่ <laughs> ถ้ามีรถสวนขึ้นมานี่ฝุ่นตลบอบอวน
นั่นแหละค่ะ เราก็ตกอยู่ในวิบากกรรมนี้สักพักใหญ่ๆ จนมาถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
นี่เรามาแวะอันนี้ก่อนนะ
ที่นี่คือตุบอุ้ยจีน คาเฟ่แห่งเดียวก่อนที่จะขึ้นไปที่สันป่าเกี๊ยะ แน่นอนว่าพวกเราสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรก
เป็นคาเฟ่เดียว
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากเส้นทางที่ผ่านมา
ใน ทางขึ้น
แล้วยังต้องการเติมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย
อืม ที่พักใจก่อนที่จะเดินทางต่อ เป็นคาเฟ่เดียวระหว่างทาง อุ๊ย โอ้โห <laughs> กำลังขุด วันนี้กินน้ำส้มสด ชายคนนี้เขากิน
โอ้โห
โกโก้
หลอดมา
ไปกันต่อแล้วก็ต่อกันไป เออตอนนี้ไม่มีสัญญาณนะคะ ใครจะมาดูเรื่องการกดเงินสด ออกมาเผื่อด้วยนะ เผื่อว่าตอนนี้สัญญาณ แต่ว่าเมื่อกี้ถามที่ร้านกาแฟ เขาบอกว่าข้างบนมีสัญญาณ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มีสัญญาณ ดูรถนั่นสิทุกคน แตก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  ถ้าเกิดจับ จี พี เอส ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีสัญญาณไง เราก็เลยจับ จี พี เอส ไม่ได้ใช่ไหม ก็ได้แต่ขับตามทางไปเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไม่เคยมาอ่ะ
ว่าแล้ว
ดูความเร็วรถ พอสะดุดเมื่อกี้นะ แม่งเลยเร่งไม่ขึ้นนะ <laughs>
อือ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 พอพอพอได้แล้วไอ้เหี้ยจะไม่ไหวจริงๆนะ
กูจะเดิ นะ
ต้องลุกก่อน
เดินแล้วโอเคไป ไปครับ
รถหมดแรง
ไอ้ อะไรกันเนี่ยดูมันดิ
นะ
เหนื่อย ทำไมไม่ขึ้นไปอีกอะ
ขึ้นดิ ลุกขึ้นมาดิ
ไม่ เนี่ย ครั้งที่สอง
โอ้ทางหกแล้วนะนี่ โอ้โห
นี่ไงที่เขาบอกว่าจะแย่ในหนึ่งกิโลเมตรก่อนจะถึงที่พัก
นี่อย่างเหี้ยแล้วนะ
เฮ้ยว้าย
เออหลุม สวย
เฮ้ยนี่ ดูให้เต็มตาครับ ความยากอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งจุดแปด
สุดท้ายก่อนถึงลานกลางเต็นท์ นี่เป็นอย่างนี้เลย โยกค่ะ โยก นั่งหัวสั่นหัวคลอน ถึงแล้ว
เราต้องติดต่ออะไรเขา
เดี๋ยวโทรหา สวยมาก เจอ สันป่าเกียมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงลานกลางเต็นท์ของศูนย์วิจัย เกษตรมชนะคะ นี่เห็นดอยหลวงแบบ สวย เต็มเต็มตา ตอน เย็นน่าจะสวยแล้วก็มีส่วนของบ้านพักด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรจองไว้ให้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของศูนย์วิจัยหมดเลยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวลองให้สอบถามกันดูนะคะ
คืนนี้เราก็จะนอนเป็นเต็นท์นะคะ หลังนี้นอนได้สองคน หลังละห้าร้อยบาท เป็นเต็นท์ขนาดที่ไม่ใหญ่มากนอนได้กำลังพอดีค่ะ แล้วราคาห้าร้อยบาทนี้เนี่ยก็รวมอุปกรณ์การนอนหมอนผ้าห่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยมาเดินเก็บค่าใช้จ่ายเป็นค่าบริการสถานที่คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตอนขึ้นมาถึงที่นี่เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆ แน่นอนสิ ตอนนั้นน่ะแดดกำลังร้อนแรงเลยล่ะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจกันว่าบนนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้คือ ห้องน้ำ กรุณาอย่าล้างจานล้างผักในนี้
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็คือต้องบอกไว้เลยว่าข้างบนเนี้ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ถ้าใครมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้ไฟฉายหรือว่าไฟฉายจากโทรศัพท์ก็จำเป็นนะคะ ในเรื่องของความสะอาดนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลย แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ จะมีทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วก็ทางฝั่งด้านข้าง ซึ่งก็จะมีแบ่งแยกระหว่างห้องสุขาแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ
มีร้านค้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าข้างบนนะคะ ก็จะมีเป็นร้านขายข้าวไข่เจียว ขายส้มตำนะคะ ในส่วนของร้านค้าสวัสดิการเนี่ยก็แนะนำว่าทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรขึ้นมาเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่ม น้ำดื่ม แล้วก็ชากาแฟโอวัลตินนะคะ แล้วก็มาม่าขนมขบเคี้ยวต่างๆแล้วเราเนี่ยก็แอบกระซิบถามเจ้าหน้าที่มาแล้วด้วยว่าถ้าเกิดอยากทานหมูกระทะบนดอยท่ามกลางอากาศหนาวๆดวงดาวเยอะๆเนี่ยก็เจ้าหน้าที่มีเบอร์ติดต่อให้โทรสั่งด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆเลยรอบๆนะคะ แล้วก็นั่งเล่นกับน้องหมา มารู้ตัวอีกทีก็รู้สึกว่าตะวันใกล้จะตกดินแล้ว วิวข้างหน้ามันคือดอกพญาเสือโคร่งตัดกับตัววิวดอยหลวงเชียงดาวเป็น background ใหญ่ๆหน้าเต็นท์เราเองเนี่ยก็มีร่มเงาให้นั่งเล่นนั่งทานข้าวได้โดยที่ไม่ร้อนแล้ว แล้วนี่ก็คืออาหารมื้อแรกของเราข้าง
ข้าวไข่เจียว
เนี่ย
บนนี้นะคะ
ด้วย
ลูกสนแม่ครับผม
เป็นข้าวร้อนๆโปะด้วยไข่เจียวสองฟอง ราดด้วยพริกไทย แล้วก็เติมซอสนิดหน่อย
เมนูอาหา ร
ข้าวไข่เจียวเจ้ามาถึงบนดอยต้องกินข้าวไข่เจียวเจ้า
ตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะ ตรงนี้สวยมากทุกคนอยากให้มาจริง อากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศานะ เริ่มจะเย็นแล้ว เห็นเขาว่าคืนนี้ก็จะเป็นประมาณลดต่ำสุดก็น่าจะประมาณ เก้า องศา นี่ อันนี้คือดอยหลวงเชียงดาวในอีกมุมนึงนะ มุมนี้แบบรู้สึกว่าค่อนข้างชัดแบบแล้วก็สวยอะ เออ แล้วก็ดอกพญาเสือโคร่ง ช่วงนี้วันนี้นะ วันที่ยี่สิบสี่ธันวา เอ้ย มกราหกแปด กำลังบานได้ที่แล้ว แต่ว่าสิ้นเดือนน่าจะเริ่มร่วงละ
งั้นวันนี้เราก็ขอไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
นี้
เชื่อไหมทุกคน ตั้งแต่เราขึ้นมาอยู่ที่นี่ เราใช้โทรศัพท์แค่ตอนถ่ายรูปเท่านั้น เราอยากจดจำภาพตรงหน้าให้มากที่สุด วิวดอกพญาเสือโคร่งสีชมพู ตัดกับดอยหลวงเชียงดาวใหญ่ๆ อากาศตอนนั้นก็ประมาณ สิบ องศาได้ เรียกได้ว่าเป็นอากาศที่กำลังเย็นๆ ตัดกับแสงแดดเช้าอุ่นๆ ผู้คนต่างตื่นขึ้นมาเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ธรรมชาติก็ดันเซอร์ไพรส์เรากลับซะนี่ ทุกคนเห็นวิวทะเลหมอกตรงหน้าไหม เราไม่ได้คาดหวังที่จะได้เห็นทะเลหมอกในช่วงนี้เลย
เป็นแบบนี้ มิ่งมิ่งนี่ในแบบของเราของทั้งคืนเลย
เราก็อาจจะเป็นแบบหลายๆคนที่เวลาอยากพักผ่อนอยากพักหัวใจ เราก็จะเดินทางไปให้ธรรมชาติช่วยบำบัด
โดนกัดมาครับ
เรารู้สึกว่ามันฮีลใจได้จริงๆนะ ทุกคนเคยเป็นกันไหม ความสุขที่อยู่ตรงหน้า เราอยากจะจดจำมันให้มากที่สุด อยากจำวันนี้ให้ได้นานๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าในวันที่เราอายุมากขึ้น เราเริ่มแก่ตัวลง
ลงมาสิ
เราจะยังจำช่วงเวลาแห่งความสุขเหล่านี้ได้ไหม
โอ้โห กูไม่ลง
แต่กว่าจะถึงวันนั้น
กูไม่ลง
มันก็อาจจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างผ่านเข้ามา มันอาจจะทำให้เราลืมเลือนความสุขช่วงนั้นไปบ้าง แต่เชื่อเถอะ ทุกครั้งที่กลับมาเปิดดูอ่ะ ความสุขเหล่านี้จะชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง
แนะนำให้มาที่นี่กันนะคะ เหมือนกับว่าน่าจะอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากเท่ากับที่อื่นๆ แต่ว่า บรรยากาศดีมาก ยิ่งมาช่วงแบบสักประมาณกลางเดือนมกราจนถึงแบบปลายเดือน ก่อนปลายเดือนอย่างเงี้ย ก่อนที่ต้นดอกพญาเสือโคร่งเขาจะร่วงไปหมด เออ อันเนี้ยคือแบบดีมาก มูดมันจะแบบเป็นแบบต้นไม้สีชมพู พร้อมกับว่า เออ มีทะเลหมอกให้ชมตอนเช้านะคะ แล้วก็ภูเขาดอยหลวงเชียงดาวใหญ่ๆ แบบเนี้ย มันก็จะทำให้แบบว่า แล้วคนมันไม่เยอะอะ เออ เข้าใจไหม มันยังไม่เยอะ มันก็เลยทำให้แบบดีมาก มูดแบบดีมากจริงๆ ค่ะ ก็คือสรุปจากที่เราสองคนได้ลองมาพักจำนวนหนึ่งคืนนะคะ ที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวง เกษตรมช อ่า สันป่าเกียนะคะ ก็คือถ้าจะให้รีวิวทางขึ้นใช่ไหม เราสองคนขับตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรมานะคะ พูดถึงในเรื่องของทางนะคะ ให้ทุกคน ถ้าเกิดมาจากตัวเมืองนะ ก็คือปักหมุดที่วัดจอมคีรีใช่ไหม เพราะว่าทางเนี้ยเห็นเขาว่าทางเนี้ยมันจะขึ้นง่ายกว่าอีกทางนึง ถ้าตามแมปนะนะ ให้ปักหมุดที่วัดจอมคีรีก่อน แล้วก็ เออ เริ่มจากวัด พอเราถึงวัดจอมคีรี เราค่อยปักหมุดที่ศูนย์วิจัยเกษตรมชสันป่าเกียนะคะ แล้วระหว่างทางที่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าทางช่วงแรกมันก็ยังจะดีอยู่ แล้วก็มันก็จะมี ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอันเนี้ย ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไม่ ไม่แนะนำให้ขึ้นมา ต้องเป็นแบบพวกรถกระบะสี่คูณสี่ยกสูงอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันจะมีพวกดินโคลนเยอะ แล้วก็เออตัวดินเนี่ยมันก็ยังเป็นลูกรัง เป็นแบบลูกรังสีแดงๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คือฝุ่นมันก็จะเยอะหน่อย แต่ว่าแนะนำให้ขึ้นมาช่วงประมาณกลางถึงปลายมกราอันเนี้ย ซึ่งมันจะมีดอกพญาเสือโคร่ง ซึ่งเป็นสีชมพูเกือบทั้งแบบ ทั้งศูนย์อะ เออ แล้วก็อ่าระหว่างทางเนี่ยมันก็คือมันก็คือจะสามารถขับได้นะ ซ้อนสองขับขึ้นมาได้ แล้วก็ เออจะมีอาจจะมีบางช่วงที่ว่าเครื่อง เออเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันแบบ มันอาจจะเร่งไม่ถึง เราก็อาจจะต้องลงเดินในบางจังหวะ แต่ว่าก็เดินไม่เยอะหรอก ข้างบนก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้ ถ้าเกิดใครขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องเตรียมแบตเตอรี่สำรอง power bank อะไรมาให้ครบนะคะ ชาร์จกันมาให้แบบเต็มอิ่มเลย เพราะว่าข้างบนที่ถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็คืออาจจะแบบแบตหมดหลายรอบหน่อยแบบเรานะ ก็รู้สึกว่าแบบเต็มเปี่ยมมาก
สำหรับมาพักหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะลงจากศูนย์วิจัยนะคะ ลงไปแล้วก็ไปพักในตัวเมืองกันต่อ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้การสนับสนุนติดตามพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แนะนำให้ทุกคนมาที่นี่นะคะ ปักหมุดอย่าลืม วัดจอมคีรีก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นมา ปักขึ้นมาที่ศูนย์วิจัยเกษตรมชสันป่าเกียนะคะ
จากการที่เราได้สูญเสียน้องหมาสุดที่รักไปเมื่อประมาณสองปีก่อน เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราจะใช้เวลาทุกๆวันของเราทำให้ตัวเราเองมีความสุขมากที่สุด ถ้าเราอยากทำอะไร ที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ก็ทำไปเถอะ เพราะอีก ห้าสิบหกสิบ ปีข้างหน้า ก็คงไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว ทั้งตัวเราเอง รวมถึงคนที่รักเรา แล้วก็คนที่เรารัก
แต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ เอาเขามีไดไอให้ คนเดียวคนเดียวคนเดียวไม่มี